จากจดหมายเหตุความทรงจำสมัยฝรั่งเศสยึด Chanthaburi ที่เขียนโดยหลวงสาครคชเขตมีข้อความตอนหนึ่งซึ่งระบุเอาไว้ว่าช่วงเวลาอันน่าอดสูที่ผู้คนบนแผ่นดินเมือง Chanthaburi ยังคงจำได้ดีคือเรื่องที่ทหารฝรั่งเศสและทหารในบังคับมาอาศัยน้ำในลำธารตรงย่านสะพานท่าหลวงรวมถึงท่าวัดโบสถ์เมืองเป็นสถานที่เปลือยกายอาบน้ำแทบทุกวันทำให้คนจันทร์ในยุคนั้นต่างรู้สึกอุจจาตาเกิดอารมณ์สมเพชสังเวชใจเป็นยิ่งนักโดยเฉพาะพวกผู้หญิงที่ต้องสัญจรผ่านไปในบริเวณนั้นต้องหันหน้าเบือนหนีหลบลี้ภาพอัปรีที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาแต่ทว่าบรรดาทหารฝรั่งเศสกลับหัวเราะชอบใจไม่รู้สึกอับอายอันใดเลย และนอกจากนั้นในจดหมายเหตุความทรงจำอันล้ำค่าของหลวงสาครคชเขตยังได้บันทึกเหตุการณ์พล่าพลานอิสรภาพของเมือง Chanthaburi ในครั้งนี้เอาไว้อีกว่า ช่วงเวลาที่ท้องฟ้าเมือง Chanthaburi บังเกิดมีปรากฏการณ์จันทรุปราคาชาวบ้านย่านเมืองจันทร์จะแห่แหนกันออกมาตีเกราะเคาะไม้รัวกลองฆ้องระฆังทำเสียงดังอึกกระทึกครึกโครมจนสนั่นกันไปทั่วทั้งเมืองเพื่อให้พระราหูคายพระจันทร์ออกมาจากคติความเชื่อดังกล่าวนี้ทำให้กอมมันดังโรแบร์ผู้บังคับการกองทหารฝรั่งเศสตกอกตกใจและเกิดอาการตื่นตูมไปว่าบรรดาทหารไทยจะยกพลขนกันมาบุกค่ายทหารของตนจนต้องทำการเป่าแตรส่งสัญญาณปลุกทหารขึ้นมาประจำการพร้อมอาวุธครบมือเพื่อเตรียมตัวประจันบานทำการรบทัพจับศึกกันเลยทีเดียว